เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กันนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูแมวร่าง Ultra อีกหนึ่งตัวนะนั่นก็คือเจ้าหญิงคางูยะแมวที่มีตัวตนอันลับสุดยอดที่รับภารกิจมาจากดวงจันทร์จะมี target คือตัวโลหะและก็เทพจะมีแค่ skill ตี slow และก็ตี area ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ slow ตัวเหล็กแต่ว่าตีเหล็กไม่เข้าเว้ยเพราะว่าไม่มี skill critical พอเป็นร่าง2ก็จะแบบ เป็นดวงจันทร์หนึ่งในต้นแบบของอาวุธแมวโบราณสร้างขึ้นจากพิมพ์เขียวที่ถูกขโมยลูกตานี้ไม่รู้ว่าเป็นดวงจันทร์หรือเปล่าแล้วก็มีเจ้าหญิงแบบลอยไปลอยมาประกอบร่างปุ๊บชาร์จพลังยิงตุ้มหน่อไม้ขึ้นพอเป็นร่าง3อันนี้ก็จะแบบลงสีสวยงามเกือบทำลายทั้งกาแล็กซี่ไปรอบหนึ่งอุ๊ยมันเกิดขึ้นได้แหละเพราะว่า AI ที่ออกแบบมาแล้วทีนี้พอเปลี่ยนเป็นร่าง Ultra คางูยะละทิ้งดวงจันทร์ไปแล้วราชนิกูลจากดินแดนแห่งดวงจันทร์ยุติสงครามอวกาศด้วยตัวคนเดียวตัวเนี้ยพอเป็นร่าง Ultra ปุ๊บเนี่ยบอกเลยจะดีขึ้นเว้ยเพราะว่าจะมี skill ใหม่ที่แบบเกมนี้เพิ่งอัปเดตมานั่นก็คือ skill นักฆ่าโลหะ ปกติถ้าเกิดว่าไม่ใช่ critical ไม่ว่า damage จะเป็นแสนเป็นล้าน damage จะเข้าแค่หนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามี skill นักฆ่าโลหะมันจะสร้าง damage ต่อศัตรูโลหะตามระดับพลังชีวิตคงเหลือของเป้าหมาย คล้ายๆกับตีพิษอะอันนี้คือ skill ใหม่เว้ยตัวนี้จะมี talent knockback slow ทนต่อการ slow buff ป้องกัน buff โจมตีสำหรับคางูยะเนี่ยเป็น Uber ที่แบบแปลกประหลาดมากเลยเว้ยคือในร่างหนึ่งเนี่ยจะราคาแค่600นะพอเป็นร่าง2ราคา 4,800 ร่าง3 4,800 พอเป็นร่าง Ultra ราคากลับมาที่600ซึ่งร่าง Ultra จะต้องเลเวล60ถ้า true form เลือด 80,000 damage 90,000 แต่ว่าเป็น Ultra เนี่ย stat กับ damage เนี่ยจะน้อยลงเว้ยเลือดจะเหลือแค่ 20,000 damage จะเป็น 8,000 แต่ว่า cooldown จะสั้นมากเป็น Uber ที่มี cooldown อยู่ที่7วิถ้า true form ปกติจะ cooldown อยู่ที่141วิราคาแบบถูกมากถูกมากจริงๆแล้วก็ cooldown เร็วด้วยถ้าเกิดว่าเจอตัวเป้าหมายเนี่ยบอกเลยตบสนุกกระจุยกระจายนะยิ่งเจอตัวเหล็กด้วยนะ อยากจะเจอตัวเหล็กเร็วๆแล้วสิเอาล่ะจังหวะนี้เจอตัวไซโคนนะ โอเคผมจัดทีมมาแก้ทางแล้วเว้ยส่งพี่แมวชาแมนมาเลยเจ้าหญิงคางูยะไปเจ้าหญิงคางูยะมันมาจากเรื่องแบบอะไรวะไม้ไผ่ออกลูกเป็นกระบอกเอ้ยกระบอกไม้ไผ่ออกลูกเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่าวะจำไม่ค่อยได้ละ แต่มันน่าจะเกี่ยวกับไม้ไผ่อะไรประมาณเนี้ย นีโอไปหนึ่งรอบ เกี่ยวกับไม้ไผ่เกี่ยวกับดวงจันทร์อ๋อคุณละตายายผ่าไม้ไผ่ แล้วแบบพลาดทำเจ้าหญิงคางูยะตาย แล้วเรื่องก็จบลง
นุชมึงดูผิดเรื่องแล้วนุช
เอาเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าฉันไปหาแหล่งข้อมูลมาจากไหนสนุกเลยนะถ้าแบบเนี้ยส่งเจ้าหญิงได้รัวๆแต่ว่า damage น้อยไปอ่ะ มันเหมาะแบบเอาไว้ฆ่าตัวเหล็กเท่านั้นเลยสำหรับร่าง Ultra นะดูร่าง True Form กันดีกว่าสำหรับ True Form จะราคา 1,800 ตบโลหะแล้วก็เทพโอเคแคนแคนไปเอ้าลืมใส่พี่หมีห้องปี๊บมา มาเลยชื่ออะไรนะซับเทอราตัวนี้ก็ดีนะเพราะว่าแบบตีโคตรกว้างเลยแล้วก็ตีหยุดเวลาซอมบี้ด้วยส่งเจมิตามะมาแล้วแคนแคนไปโอเคพี่แมวแก๊บแก๊บไปบาล็อกไปประมาณนี้ตัวต่อไปเอาเป็นแคลรี่ knockback เลยถ้าไม่มีแคลรี่ knockback ผมอาจจะแบบโดนไอ้ปลากระโฮกที่ไหนเล่ามันชื่ออะไรนะหมาปะการังโนดแกเรียกชื่อเราซะเสียเลยอะโนดหมาปะการังตัวนี้เนี่ยตบป้อมแรงนะถ้าผมโดนมันตบป้อมนะบอกเลยทีเดียวน่าจะทีเดียวก็แพ้ละโอเคจังหวะนี้บาล็อกขึ้นไปแล้วนะพี่แมวแก๊บแก๊บต้องแบบปล่อยไปรัวๆอย่าได้ขาดเชียวเพราะว่าพี่แมวแก๊บแก๊บต้องไปหยุดแบบไอ้หมาปะการังตัวนี้ก่อนหรือจะเรียกว่าตะกวดซอมบี้ดีชื่อไหนดีกว่ากันเรียกหมาปะการังแล้วกันตะกวดซอมบี้มันคงจะแบบดูไม่เข้าทีนี่ออกไปหนึ่งรอบโอเคฟีดมันไปได้แค่นี้โอ้ my god ยังไงดีเรียบร้อยถึงหน้าบ้านแล้วได้500,000แคนแคนมาก่อนเลยตบปะสวยแคนแคนตบทีเดียวหมาตายแต่ว่าเจ้าหญิงคางูยะตบทีเดียวหมาไม่ตายเฮ้อร่าง ultra ที่มี damage เบากว่าแคนแคนไม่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 อย่าไปว่าเขาสิเขาอาจจะเกิดมาเพื่อแบบฆ่าตัวเหล็กเว้ยฮายาบุสะมาแล้วนะจังหวะนี้ชงเชงชงเชงไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะน้องหินตบ barrier แตกมาตบไปอีกที barrier แตกมา นีโอไปอีกที barrier แตกไปฮัลโหลทำไมด่านนี้ barrier เยอะจังอ๋อผมรู้แล้วรอบที่แล้วที่แพ้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเอาตัวเจาะ barrier มาน้อยไปไงมีแค่แบบพี่แมวรถเป็ดที่เจาะ barrier ได้มันก็เลยแบบโดนอีกฝั่งหนึ่งดันมาดันประมาทไปนิดนึงเจ้าหญิงคางุยะมาโอเคส่งเจ้าหญิงมารัวๆน้องหินปะเจ้าหญิงไปเพิ่มนะจางหวานี้ยังไงดีการเงินไม่ค่อยจะดีปั๊บเจ้าหญิงเพิ่มไปอีกหนึ่งทีแบบเลียนแม่งดันมานะส่งเจมิตามาไปนีโอไปหนึ่งรอบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วจังหวะนี้โดนไซโคนดันมานะเจ้าหญิงครับตี slow มันครับเร็วเจ้าหญิงคางูยะเห็นว่าเอาหรือว่าเจมิตามะเป็นคน slow ก็ไม่รู้ จังหวะนี้ฮายาบุสะเข้ามาชงเชงชงเชงนะนีโอไปหนึ่งรอบแล้วโดน missile ของปามาอย่างไงดีจังหวะนี้น้องหินต้องเข้าแล้วแหละน้องหินถ้าน้องหินไม่เข้าบอกเลยผมแพ้เว้ยน้องหินไปแล้วไปตบ barrier มันก่อนน้องหินตบ barrier มันแล้วๆตบหมับเขาให้ แม่งแบะมาไม่หยุดเลยมาเยอะจริงว่ะเรียบร้อยเคลียร์ทับหน้ามันหมดแล้วนะจังหวะนี้ก็เหลือแค่ปลาเท่านั้นปลาเทวดาอ้าวเรียบร้อยนะแบะยังไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นนะ480,000ด่านนี้จะเจอตัวสีดำที่ตีไกลซึ่งมันจะ freeze ด้วยดังนั้นผมจะเอาตัวที่ไม่โดน freeze มาเว้ยโอเคใจเย็นๆรอการเงินแคนแคนอย่าตบบ้านนะแคนแคนใจเย็นๆดีมากประมาณนี้ ตัวแรกเป็นเจมิตามามาแล้วก็แคนแคนไปแมวกระดองไปเพิ่มยังไงดีนีโอไปหนึ่งรอบเจมิตามาถึงกับกระเด้งนะอ๋อน้องแบะแบะมันจะแบบกิ้งโจมตีเว้ยโอ้นี่เจอกับน้องแบะแบะหลายรอบแล้วนะผมก็เพิ่งจะสังเกตปล่อยซากุระมาซากุระก็ถึกกับสีดำแล้วก็ไม่โดน freeze นะช่างเป็นตัวที่ดีเหลือเกินเจ้าหญิงคางูยะไปโอเคระเบิดมาสิระเบิดมาเลยตู้มไปหนึ่งทีแล้วก็ไปเลยนะอิซานากิโอเค รอเอ้าเดี๋ยวนี่ผมกดปลุกวิญญาณไปแล้วเหรอวะเนี่ยบ้าบอมือลั่นเฮ้อไม่เป็นไรได้อยู่เอ้าไอตัวสีดำแตกไปแล้วเหรอทำไมแตกเอามาเพิ่มเหรอฮะมาเรื่อยๆก็ไม่บอกนะส่วนเจมิตามานั้นแตกไปแล้วส่งเทพีซิริอุสมาแมวกระดองไปจังหวะนี้ตัวสีดำถึงกับกระเด้งนะอิซานากิผมโจมตีไป3ทีบอกเลย damage จุกๆไปนะแป๊บเดียวเท่านั้นไอตัวสีดำที่ตี freeze ตีไกลก็ตายไปนะอิซานากิไม่โดน freeze ไงมันเลยแบบเป็นอะไรที่แก้ทางไอตัวสีดำเมื่อกี้ดีมาก ปราดไร้การศึกษาด่านนี้จะเจอตัวเหล็กซึ่งมาเลยจิ้มไปหนึ่งทีจึงทีสามทีแล้วนะสามทีแล้วยังไงดีเฮ้ยจึบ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 เฮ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 ดิสมาผมไม่ได้เอาตัว เฮดิสมา stop wave ไปเจ้าหญิงคางูยะไปโอเคส่งทุกตัวไปได้เลย เจ้าหญิงคางูยะไปรัวๆนะแล้วอะไรวะเนี่ยเหมือนว่าจะไม่ไหวเฮ้ยอะไรมี skill นักฆ่าเหล็กไม่ใช่เหรอโอเค ตายอยู่นะตัวเหล็กตายอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตีคีเนี่ยจะดีกว่า รู้สึกมันตายเร็วกว่าถ้าตีคีส่วนเจ้าหญิงคางูยะนี่คือแบบ มันก็ ดีก็ดีดี แต่แพ้หลายรอบแล้วใช้อาหารแมวก็ได้มันใกล้จะจบแล้วจังหวะนี้มีอะไรก็ใช้ไปเลยปั๊บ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 คางูยะก็ดีนะตรงไหน <laughs> อย่าหลอกตัวเองสิ <laughs> เอาตัวคีมาดีกว่าคือตัวคีเนี่ยยังไงมันก็ฆ่าได้อยู่แล้วเว้ยไม่ต้องแบบเสียเวลามาปลุกร่างอัลต้าแต่ก็คือ skill นักฆ่าเหล็กมันก็ฆ่าได้นั่นแหละ ได้มา 240,000ชีวิตของขบฏต่อต้านด่านนี้จะเจอตัวสีแดงหนักมากเว้ยแล้วก็ในรอบนี้ผมจะใช้ Two Form ที่เป็นร่าง3ของคางูยะเว้ย ร่าง3นั้นจะตี slow โลหะแล้วก็เทพอุงอุงอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เจอจิ้งจอกตีเซิร์กมาแล้วอุงอุงเอาแหละจังหวะนี้ไปเลยคางูยะนะขี่ดวงจันทร์มาดวงยังใหญ่จังหวะนี้เอาเร็วปลูกหน่อไม้บนโลกใบนี้ซะนีโอไปหนึ่งรอบโดน slow ไปดีมึงอะฮะโอเคตีไกลอยู่นะคางูยะตีประมาณแบบแถวแถวเจมิตามะเลยโฟโนมาโฟโนไม่โดนเซิร์กเว้ยส่วนโฟโนนั้นตีไกลกว่าเจมิตามะมากเป็นตัวที่ดีนะสำหรับผมก็ถือว่าโอเคแหละถ้าไม่โดนแบบซีซีนะแต่ถ้าโดนซีซีก็คือแบบโฟโนเสีย damage ฟรีเลยจังหวะนี้ได้ตีบ้าแล้วนะฮัลโหล ใกล้จะจบแล้วโว้ย จังหวะนี้บาลอกของผมตัว late game นะหวดไปสวยๆ และได้มา 480,000โอเคเป็นยังไงกันบ้างทุกคนทุกคนว่าเจ้าหญิงคางูยะเนี่ยร่าง 3 หรือร่าง 4 ดีกว่ากัน ทุกคนสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะสำหรับผมเนี่ยผมชอบร่าง Ultra รู้สึกว่ามันราคาถูกดีและมันปล่อยได้เร็วโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ